นี่ มาแล้วชีสนี่ใส่เข้าไปเลยครับนี่ใส่ นะฮะ จัดไป ก้อนละ600โอ้ยืดยืดเลยอ่ะลูกล้อตัดไม่มีก็ไม่ต้องนะครับเอาแบบง่ายๆนะครับสไตล์บ้านๆ แบ่งครึ่งให้ดีนะครับวาบ วาบ สวยไหมครับ ทำเองนะครับสไตล์พี่Nut Jaa นะครับอันนี้ ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ก็มาจากช่องพี่Nut Jaa นะครับวันนี้พี่Nut Jaa ก็จะมาทำเมนู พิซซ่านะครับพิซซ่านะครับพิซซ่า จะทำเป็นพิซซ่าไส้ หมูแฮม ปูอัด สับปะรดนะครับ3ไส้นี้ แล้วก็ วิธีการทำง่ายๆไม่ยุ่งยากนะครับสไตล์พี่Nut Jaa นะครับก็มาดูกันได้ครับที่ช่องพี่Nut Jaa นะครับก็จะขึ้นตรงหน้าจอตรงนี้นะครับช่องพี่Nut Jaa ก่อนอื่นที่เราจะไปดูการทำเมนูพิซซ่าอันง่ายๆก็อย่าลืมนะครับกด Subscribe ด้านล่างนะครับกดถูกใจและกดแชร์นะครับกดแชร์เพื่อเป็นขวัญกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอนะครับอ้ออย่าลืมครับคอมเมนต์ด้านล่างเลยนะครับว่า มันเป็นยังไงมั่งนะครับการทำพิซซ่าของผมนะครับโอเคเรามาดูกันเลยครับ ขั้นตอนการทำพิซซ่านะครับพิซซ่าสูตรสไตล์พี่Nut Jaa นะครับก็จะมี ส่วนประกอบอะไรบ้างก็มาดูกันเลยนะครับโอเคอันดับแรกเลยที่เราลืมไม่ได้ก็คือ นี่ แป้งพิซซ่านะครับแป้งพิซซ่าอันนี้ ไปหาซื้อได้นะครับมีขายเยอะแยะอันนี้จะขนาด7นิ้วนะครับอันนี้ที่ผมใช้นะครับโอเค แล้วก็มี อันนี้นะครับ เป็นผงออริกาโน่นะครับออริกาโน่อันนี้นะครับนี่ไปหาซื้อได้นะครับ นี่ ห่อละไม่แพงนะครับ ผงออริกาโน่นะครับ แล้วก็มีอะไรนี่นะครับซอสมะเขือเทศ นี่ ที่ขาดไม่ได้เลยนะครับที่ขาดไม่ได้เลยครับอุ้ยกระเด็น นี่นะครับ นี่เห็นไหมครับผู้ชมท่านผู้ชมฮะ อันนี้จะเป็นชีสก้อนนะครับชีสที่ทำมาจากนมนะครับ อันนี้จะไม่ใช่ชีสที่เป็นการสังเคราะห์ครับอันนี้เป็นชีสนมเลยครับอันนี้แพงนะครับปกติแล้วผมจะซื้อมา ก้อนประมาณ2โลนะครับ เคยซื้อเป็นที่เป็นชีสสำเร็จรูปมาแล้วครับ มันก็จะตกเป็นห่อๆนะครับ ที่เขาทำมาสำเร็จรูปไว้แบบสำหรับโรยคือว่าทำนิดๆหน่อยๆครับ อันนั้นผมซื้อมา อยู่ที่160กว่าบาท แต่ถ้าเกิดชีสก้อนฮะขนาด2โลมันจะยาวประมาณนี้นะครับ ยาวประมาณนี้ ก้อนละประมาณ600กว่าบาทนะผมลืมไปแล้วราคาเท่าไหร่ แต่รู้คร่าวๆ600กว่าบาทครับ ชีสนมนะครับ อันนี้ชีสนม ใส่ชีสนมแท้จะรสชาติอร่อยมากเลยนะครับ อันนี้นะครับซอสมะเขือเทศนะครับซื้อยี่ห้ออะไรมาก็ได้นะครับ โอเค แล้วก็ ส่วนประกอบต่างๆนะครับ ก็จะมี แฮม อันนี้ ผมจะใช้เป็นเศษหมูแฮมนะครับ แล้วแต่ถ้าเกิดใครงบน้อยงบเยอะแยะก็ซื้อแบบแผ่นแพงๆมาก็ได้ มีหลายราคาไปเลือกเอานะครับ แล้วก็ปูอัดนะครับนี่ฮะปูอัด ปูอัด มีหลายราคาครับไปเลือกเอาลูกค้าชอบแบบไหนอร่อยยังไงก็ต้องการก็ไปเลือกเอาเลย นี่ครับสับปะรด สับปะรดนะครับนี่ สับปะรด โอเค เดี๋ยว อันนี้จะบอกส่วนผสมทั้งหมดเลยนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาลองทำดูว่าทำยังไงไม่ยากครับง่ายง่ายมากเลยสไตล์พี่Nut Jaaนะครับ โอเค ไปเดี๋ยวเรามา บรรเลงกันเลยดีกว่า มาเลยนะครับ อันนี้นะครับ เราก็ต้องมีถาดมาลองนะครับ อันนี้แป้งพิซซ่านะครับ หาซื้อได้ครับ หาไม่ยากนะครับ ไปหาซื้อเลยนะครับ อันดับแรกเลยใส่ซอสมะเขือเทศนะครับ เอา ใส่ไปเลยนะครับ แล้วก็ ทำการละเลงนะครับ นี่สูตรนี้ง่ายมากเลย การละเลง ถ้าเกิดน้อยไปนิดก็ใส่เข้าไปอีกหน่อย โอเค ซอสมะเขือเทศใส่เข้าไป ทาให้มัน ออกแดงๆหน่อยครับ นี่ โอเค ใครจะโรยผงออริกาโน่เลยก็ได้ครับ เดี๋ยวผมโรยไปก่อนนะครับชุดแรก หอมดีนะครับ โอเค อันนี้โรยไปแล้วนะครับ นี่ผงออริกาโน่ วางไว้ก่อนแล้วก็จัดแต่งนะครับใส่ เบคอนนะครับนี่ แบบนี้เลยโรยไปเลยครับพี่น้องนี่โรยไปเลยครับโรยไปเลย โรยไปเลยนี่โรยไปเลยครับ เบคอน เบคอนนะโรยไปเลยฮะ ตามด้วยปูอัดเลยนะปูอัด เป็นไงฮะ นี่ ใส่เข้าไปเลยนะครับพี่น้อง แล้วแต่ชอบนะครับใส่เข้าไปเลย ว่าจะอร่อยขนาดไหนจัดเข้าไป แล้วก็ตามด้วยสับปะรดนะครับนี่ สับปะรดนะครับ เด็กๆชอบนะ นี่ฮะหั่นบางๆนะครับ นี่ ตามด้วยครับชีส นี่ มาแล้วชีส นี่เลยนี่ ใส่เข้าไปเลยครับนี่ใส่ นะฮะ เนี่ยครับที่ผมเอาถาดรองก็เพราะว่า กันมันกระเซ็นนะครับนี่ เนี่ยฮะ ชีสนม จัดไปเลยจัดหนักเข้าไปนี่ เนี่ยทำ ดูคลิปผมนี่สามารถทำได้เลยนะครับ นี่ นี่ครับเป็นไงบ้างครับนี่ สุดยอดไหมครับพี่น้อง จัดไป ก้อนละ600ว้าว ปาดให้มัน นี่ฮะ โอเคนะครับนี่ครับพิซซ่า สูตร สไตล์พี่Nut Jaaแบบง่ายๆไม่ยุ่งยากครับทำกินเองที่บ้านโอเค ต่อไปนะครับ นี่ครับ เราก็ไปเข้าเครื่องอบนะครับนี่ วาบ นี่เครื่องอบผม นี่ ปิดวาบ นะครับ ผมตั้งอุณหภูมิไว้200องศานะครับ200องศา ตีนะครับ ปรับไปที่10นาทีครับ วับ โอเคเดี๋ยวเรา ไอตัวนี้ตัดเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ว่ามันเป็นยังไงครับโอเค ว้าวใกล้นะครับใกล้แล้วนะครับสีสันสวยงามมากเลยนะครับนี่ฮะ อ้าวตัดพอดีนะครับตัดพอดีเลย โอเคเดี๋ยวเรามาดูกันว่าหน้าตาจะเป็นยังไงครับ ว้าวตัดแล้ว ว้าวเป็นไงมั่งครับนี่ สุดยอดไหมครับท่านผู้ชมนี่ โอเค เดี๋ยวผมทำการตักขึ้นมานะครับใช้นี่นะครับเนี่ยฮะ เตาหลิวนะครับ ที่ไว้สำหรับทำกับข้าวนะครับ นี่มาวางไว้บนเขียงก่อน วาบ นะครับ สวยครับท่านผู้ชมนี่ฮะ สีสันสวยงามนี่ โอเค ก็โรยผงออริกาโน่หน่อยครับ เพิ่มความหอมนะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะต่ออีกถาดเลยนะครับนี่ ว้าว นะฮะ เพราะว่าทำสองชิ้นนะครับ ว้าว ลงไปเลย ผมทำสองชิ้นนะครับ นี่ฮะ แล้วก็ตั้งเวลาเท่าเดิมครับ10 นาที โอเค เดี๋ยวเราจะมาทำการผ่านะครับเอ้ยไม่ใช่ จะทำการตัดแบ่งนะครับอันนี้ นี่ฮะ สวยครับท่านผู้ชมนี่พิซซ่า โอ้ยืดยืดเลยอ่ะ โอเค ลูกล้อตัดไม่มีก็ไม่ต้องนะครับเอาแบบง่ายๆนะครับสไตล์บ้านๆ แบ่งครึ่งให้ดีนะครับวาบ อุ้ย ครับหมุนหน่อยฮะ นี่ วาบ นะฮะ โอเค พร้อมเสิร์ฟครับ ใส่จานก่อน นี่ครับท่านผู้ชมอันนี้ สวยไหมครับ ทำเองนะครับสไตล์พี่Nut Jaaนะครับอันนี้ ชีสยืดๆนะครับชีสหน้าทะลัก โอเค ชิ้นที่2เสร็จแล้วนะครับโอ้โหสวยงามมากเลยนะครับท่านผู้ชมนี่เป็นยังไงโอเค เดี๋ยวจะทำการตักขึ้นมาเลยนะครับ ค่อยๆแซะนะครับ ครับ แผ่นที่2ก็ไม่น้อยหน้ากันเลยนี่เป็นไงครับท่านผู้ชม โอเค เดี๋ยวจะทำการตัดแล้วนะครับ ยืดมากเลยครับ เด็กๆชอบนะครับนี่พิซซ่า สูตรพี่Nut Jaaนะครับ วับ โอเคนะครับนี่ โหยืดเลยนะครับท่านผู้ชม ยืดเลยฮะ โอเค เด็กๆชอบ ลูกล้อไม่ต้องนะครับ โหยร้อนๆเลยฮะนี่เป็นไงฮะ นี่เป็นไงครับท่านผู้ชม นี่สวยไหมครับ พร้อมเสิร์ฟเลยนะครับ นี่อันนี้อันแรกนะครับนี่ วางใกล้ๆกันครับ เป็นไงบ้างนะครับ พร้อมเสิร์ฟเลยนะครับท่านผู้ชม สวย สูตรง่ายๆนะครับสไตล์บ้านๆนะครับท่านผู้ชม สไตล์พี่Nut Jaaทำกินเองนะครับ น่ากินมากเลยนะครับ โอเคก็ ผมขอฝากกำลังใจคนละหนึ่ง Subscribe นะครับ แล้วก็คอมเมนต์มาด้วยนะครับว่า ผิดพลาดประการใดจะได้เอามาปรับปรุงนะครับท่านผู้ชม ก็ไม่มีอะไร มากไปกว่านี้แล้วนะครับก็ อย่าลืมนะครับช่วยคนละหนึ่งฝันกำลังใจนะครับคนละหนึ่ง Subscribe นะครับใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง ด้วยนะครับ ผมช่องพี่Nut Jaaก็ขอ จบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ ขอบคุณมากเลยนะครับที่รับชมครับ สวัสดีครับ